สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟซีทางช่อง อ่ะ มื้อนี้เป็นวันหวยออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรัฐบาลไทยออก หลายคนใจจดใจจ่อ หลายคนถ่า หลายคนรอคอย แค้นนักแค้นหนา เพิ่นว่า <laughs> แค้นว่าหยัง ซื้อ 61 ออก 51 คือมาศูนย์แท้น้อ เพิ่นว่าเด้ รอบที่ผ่านมา กูก็ศูนย์แท้ ขึ้นเลขออกอีกนะ คือนั่นออกแท้เพิ่นน่ะ ผู้หลังคนเพิ่นศูนย์เนาะ เพิ่นศูนย์ว่าเพิ่นซื้อ 61 คือจั่งแม่ครัวคือกันละ <laughs> เพิ่นศูนย์ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อ 61 แล้ว เลขมาออก 51 เลขฟันศูนย์มาตัวเดียว ซื้อ 01 02 ไปออก 00 07 ก็ซื้อเพิ่นว่า เอ้า คนเฮามีบ่พร้อมกัน รวยบ่พร้อมกันเนาะพี่น้องเนาะ การกินการทานบ่พร้อมกันเนาะค่ะ เงินทองเฮามาบ่พร้อมกัน กะซั้นเพิ่นสิว่ามีผู้ทุกข์ผู้จน เพิ่นสิได้ยืมกันบ่พี่น้องเนาะ อันผู้มีรอบนี้ ผู้บ่มีก็มายืมผู้มี ผู้มีแล้วจนลงไปยืมผู้บ่มีก็มีเด้อพี่น้อง เพราะว่าโลกมันกลับกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันกลับกัน แต่ละโลกซุมื้อเป็นตลับปรับปัน กลับกันไปกลับกันมา คนรวยจนได้ก็มี คนทุกข์มีได้ก็มีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โลกกลับกัน เอา ทุกข์อย่าเพิ่มว่าเจ้าของทุกข์ รวยอย่าเพิ่มว่าเจ้าของรวย โบราณเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ทุกข์อย่าเพิ่มว่าเจ้าของทุกข์ รวยอย่าเพิ่มว่าเจ้าของรวยเนาะ เอา โอ้ย ดอกไม้แม่ครัวนี่ก็บ่ได้หดน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขของไผ เมื่อกี้นี่แม่ครัวโทรหาแม่กุมภาวา ได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิฟันให้ตัวเดียว มันสิแม่นบ่ ก็เลยโทรหาเพิ่น เพิ่นยังบ่ทันรับโทร โทรศัพท์เพิ่นก็โทรยากยากพี่น้อง บ่แม่นโทรยากดอก โทรง่ายอยู่ แต่ว่า หดผักก่อนพี่น้อง เอ้า น้ำคือค่อยแท้ แต่ว่าเพิ่นว่ามันหาหม่องรับยากว่าซั่น โทรศัพท์เพิ่น อันแม่ครัวก็เลยว่า ให้แม่ครัวถืกเลขจักเทื่อแหน่เถาะ บ่มีก็สิหาซื้อให้อยู่ดอกว่าซั่นดอก คุยกับลาว เซียนลูกแฝดคือกัน โทรศัพท์ก็ญาติกันกับลูกบาดนี้ ติดต่อยากมันเสีย <laughs> โอ้ น้ำคือคอยแท้วะ เอา มื้อนี้ คลิปนี้แม่ครัวสิพาพี่น้องไปเบิ่งของไผ ประมูล ชนะการประมูลบนล่างออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ชนะการประมูลบนล่างออกมาแล้ว ออกมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง ออกมาเมื่อกี้ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งว่าตัวเลขของเพิ่น ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเดียว บ่ได้หลายตัวเด้ ตัวเดียวไม่ปักหลัก แต่ว่าไปวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างเด้พี่น้อง เดี๋ยวแม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขของชนะการประมูลบนล่างนี่ คำว่าบนล่างนี่ บ่ปักหลัก มาได้ห้าตัวพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ห้าตัวนี่คือ 110 หน่วยบน แม่นบ่ 110 หน่วยบนมาตัวใดภายในสามตัวเฮาก็ได้ บาดนี้เลขล่างมาอีก 10 กับหน่วย คำว่าวิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างตัวเดียว หน้ามันกว้างอยู่เด้พี่น้อง น่าเล่นน่าวิ่งอยู่เด้ คันออกบนเฮาก็มีกำไรอยู่ เฮาก็มีกำไรอยู่ก๊อกหนึ่งบ่ คันออกบน ถ้าออกล่างเฮาสิมีกำไรอยู่สองก๊อก สำหรับเลขชนะการประมูล บนล่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขวิ่งตัวเดียว มาคัก มาคักพี่น้อง ชนะการประมูลนี่ เพราะว่าเก่งมาก แม่ครัวว่าเก่งอยู่เด้ เก่งหยังติ เลขตัวเดียวจัดได้เนาะพี่น้องเนาะ เลขตัวเดียวจัดได้ เข้ามาดีๆ พี่น้อง เข้ามาอยู่สี่งวดซ้อน แม่ครัวจะให้เบิ่ง เด่น 6 เข้า 61 วันที่ 1 เดือน 12 67 ปลายปีเด้อพี่น้องเด้อ เด่น 6 มาตัวเดียวเข้า 61 วันที่ 16 เดือน 12 67 เด่น 3 เข้าที่ 63 บน 863 บน เลข บัดนี้วันที่ 2 เดือน 1 68 เด่น 9 เข้าที่ 209 เลขบน วันที่ 17 เดือน 1 68 เด่นมา 2 เข้าที่ 23 นี่ค่ะพี่น้องตัวเลข ข้อมูลที่ผ่านมา วันที่ 1 เดือน 2 68 เด่น 3 หลุด เด่น 3 นี่หลุด วันที่ 16 คือมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เด่นมา 9 ตัวเดียว จะไปบนหรือว่าไปล่างเฮาก็บ่รู้คือกัน เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นส่งมาให้แม่ครัวแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฟัน 9 ให้ตัวเดียว จะเดินต่อหรือไม่ชนะการประมูลบนล่าง เอา ถือว่าเลขเพิ่นที่ชนะการประมูลมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นชนะการประมูลมาแล้ว เพิ่นคัดเน้นมาแล้ว เพิ่นจั่งเอามาลงให้เฮา ก็ถือว่าจะเดินหรือไม่เราก็ไม่รู้ ต่างคนก็ต่างไม่รู้เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของชนะการประมูลบนล่าง เอาฟันให้แล้ว 9 ตัวเดียว เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้ มักบ่มักเบิ่งไว้บ่เสียหลายพี่น้อง ชอบเฮากะจั่งค่อยจัด บ่ชอบเฮาก็บ่ต้องจัด เงินอยู่ในกระเป๋าเฮา บ่มีผู้ใดบังคับเฮาได้ เฮาจะซื้อหรือเฮาสิบ่ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มักในใจเฮากะจั่งค่อยหาตัวติด บ่มักเฮากะเบิ่งไว้ บ่เสียหลาย แค่เลขตัวเดียว เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง เอาขอบบุญขอบคุณสำหรับอาจารย์ผู้ส่งมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับเซียนทุกเซียน ขอบคุณสำหรับทุกอาจารย์ทุกอาจารย์ ขอบคุณทุก FC ที่เที่ยวกดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัว ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้อง ทุกอย่างคือแนวทาง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ